ก็หลังจากที่ได้ดู trailer ไปแล้วใช่ไหมครับ ทุกคนคงจะเห็นใช่ไหมครับว่ามีตัวละครใหม่เข้ามา2ตัว ก็คือ1คือน้องยูรินะครับ เป็นสาวชาวญี่ปุ่น แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ hunter นะครับ ก็คือผีพายนะครับที่เข้ามาเนาะแต่ในที่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดในส่วนของน้องยูริกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ และประวัติความเป็นมายังไงนะครับ น้องยูริเนี่ยประวัติความเป็นมานะครับ เป็นสาวน้อยนามยูริเป็นสาวชาวญี่ปุ่นนะครับ เธอเป็นบล็อกเกอร์ที่ชอบท่องเที่ยวไปตามสถานที่ต่างๆ ที่เต็มไปด้วยสิ่งลี้ลับ และทำให้เธอถูกเหล่าวิญญาณร้ายตามรังควานที่แม้ว่าจะให้คนทรงหรือผู้เก่งกาจในวิญญาณร้ายก็ไม่คิดจะมาช่วยเธอได้ ตัวสาวน้อยรายนี้จึงเดินทางมายังประเทศไทยเพื่อมาหาสามเณรรูปหนึ่ง ที่มีวิชาแก่กล้า ซึ่งเชื่อว่าจะสามารถปัดเป่าวิกฤตที่เจอได้ แต่สุดท้ายก็ตามหาสามเณรรูปนี้ไม่พบ ขณะที่กำลังจะเดินทางไปกลับไปที่พักนะครับรถที่เธอโดยสารมากลับเกิดอุบัติเหตุลงไปที่แม่น้ำทำให้ยูรินั้นเข้าสู่นิวรณ์นะครับ นี่ก็คือประวัติโดยย่อนะครับ โอเค ในเมื่อเราดูประวัติแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับในส่วนของ stat ของน้องนะครับ ว่ามีอะไรบ้างแล้วกันนะครับ stat ของน้องเนี่ย ก็จะมีในส่วนของพลังชีวิตนะครับ2พลังกาย2ความชำนาญ3นะฮะ อันนี้คือถือว่าเป็นมาตรฐานเลยนะครับ มาตรฐาน survivor ที่ควรจะมีเนาะแล้วก็ในส่วนของทักษะนะครับ ทักษะเนี่ยเขามีลั่นแฟลช ลั่นแฟลชทำยังไงนะครับเขาบอกว่าเมื่อไม่ถือ item เป็นเวลา 25 วินาที จะได้กล้อง กล้องในที่นี้คือกล้องติดตัวเข้ามานะครับ หากยิงแฟลชใส่ผีจะทำให้ผีตาบอดชั่วคราวเลยนะครับ ว้าว อันนี้ผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะดีขนาดไหนนะครับกับ แฟลชตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับ กับตัวละครยูริไปกันเลยครับ แย่ map โรงพยาบาล ฉันอยากเล่น ฉันไม่ได้เล่นมานานแล้ว อยากให้น้องยูริมาโรงพยาบาลมันจะได้รักษาแผลเธอ <laughs> ว่าไปนะว่าไปนะ ก่อนหาของก่อน ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย ได้กล้องมา เอ๋อผมลืมเปิดประตูเลย เปิดประตูให้หมดก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเล่นไง มันเหมือนเพื่อนเจออะไรนะ นี่ลามไว้ที กล่องอยู่นี่ เพื่อนเจอผี Yeah ตะกี้เช็ค งามๆจ้า อันนี้ไม่ได้ฮะ skill check skill check อันนี้ไม่มีอะไร จะบอกนะกล่องอยู่ฝั่งนี้หมดเลย เนี่ย กล่องอยู่ฝั่งนี้หมดเลย กดจ้ากดกด ไม่โดน กระถางทูบไม่กระถางทูบ โอเคเพื่อนได้หนึ่งอะ อย่าเป่าไว้ก่อน ยังไม่รีบตรวจอะ ไปแล้วไปโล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 โล เจอแฟดไป ใบเลย โอ้โห stamina หมดพอดี เหมือนแค้นด้วยนะ <laughs> หลุด เฮ้ยหลุดจริงอะ หลุดจริงหลุดจริง คือน้องยูริแทบไม่ต้องใส่นี่เลยไม่ต้องถือ item อะไรแบบหนักๆเลยอะ คือทำตัวโล่งเอาถือกล้อง แค่นี้ก็ดูแล้วอะ เป็น skill เอาตัวรอดที่ดีมากอะโอ้โหถือดีถึงดีที่สุดอะ ถังทูบเยี่ยม อ๋อมีติมสดอยู่ รู้สึกห้องข้างบนมั้งที่เราเห็นจำได้ เนี่ย อ่ะลงก่อน ผีข้างล่างข้างบน ผีตามไปดูละโอเค วางก่อน วางก่อนวางก่อน ประกอบพิธีธรรมกันตรงนู้นไปกันอ่ะ เดี๋ยวเราต้องหานี่อีก พอดีเราเจอนี่พอดีอันนี้น่าจะเป็นตะปูละ เพราะว่ากระถางธูปมันออกมาอีกอันนะ เจนโดนด้วย เย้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  อืม อือหือกระถางธูปอีกอันเอามาทำอะไรอ่ะ ไว้ไหนอ่ะ โอ้โหเล่นยากอะไรอย่างงี้ อีกอันหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย เราให้เจนเอาเลยเราไม่เอา อีกอันมันอยู่ตรงเนี้ยลานพิธีอ่ะ มันไล่ใคร เจนโดนเหรอ เจนโดนเจนโดน โอ้โห เอาไปแล้ว ใส่แฟตโคตรปั่นอะนะใส่แฟตอย่างปั่นอะ ว่าผีไล่โหดด้วยนะ อย่าตัวตรงนู้นกัน ทำตัวให้โล่งไว้ เพราะ ตึกว่าผีเบลจะอยู่ข้างล่างมั้ง นี่ผีอยู่นี่ ไปไหนละ อ๋อมันตามเพื่อน เราจะชูเพื่อน มาเจนมาเกิดมา ไปด้วยกัน เรียบร้อยเดี๋ยวไปตัวตรงนู้นก่อน ไปไหน ไหนเบลล่าใครอ่ะ รู้นะ ไม่รู้แล้วสวดละ สวดสวดสวด ขึ้นไว สวดสวดสวด ผีอยู่ระยะ50 เมตรเหรอ เดี๋ยวเราต้องไปสวดข้างบนกับข้างล่างตรงนู้นด้วยให้มันเสร็จอะ สวดไปสวดไปสวดไป เจนตาย อะไรวะ เอาก่อน เจนตายแล้วอ่ะ ให้เขาเดินก่อน เดี๋ยวมาตรวจตัวเนี้ย เหมือนทีมจะแย่นะ ข้างล่างก็จะแย่นะ อย่าตายนะ เห็นปะ ปะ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  มันไม่เห็น โอ้เป็นตัว support ทีมที่โคตรดีอะยูริอะ ที่บอกว่าดีเพราะอะไรเพราะ กูดาวมันไว กูดาวกล้องอะ เราคิดดูนะถ้าเป็นยูริแฟตทั้งทีมอะ มันคงจะน่าเกลียดอะ ใครโดนจิ้ม ลากขึ้นมา อยู่ล่างล่างล่าง โหดผีใหญ่เลยวะ มาอยากให้ช่วยก็ขึ้นมา มาแล้ว <laughs> ผีใบแดก <laughs> นี่ติดสินปะไม่ติดอ่ะ น่ารู้ดี เออโดนสายสิญจน์ไป โคตรปั่นอะ <laughs> กูแกล้งผีอะเนี่ย เฮ้ยชอบอะชอบมากเลย ทีมสองคนจะตายเว้ย ตรงนี้ 99ปล่อยก่อน เอาตัวตรงนี้ ตัวตรงนี้ตัวตรงนี้ตัว โอ้โหตรงนี้ยังไม่ตรวจเลย ตัว อยู่ที่ตรวจไป อยากให้ทีมเขา ให้ไปล่อเราตรวจไวอยู่แล้ว เพราะว่ามี skill ความชำนาญ3มันดีตรงเนี้ย เราเลือดก็ balance ด้วย โหดูดิข้ามหลอดจริงดูเห็นปะเห็นหลอดใช่ไหม ข้ามหลอดน่ากลัวมากอะ เอาเสร็จเลยนะเสร็จเลยนะ ดูดิ ข้ามหลอดไวมากอะ เสร็จเลยอะ ติดก็เสร็จเลย ตีมตรงรถ เดี๋ยวชุบเพื่อนก่อน ชุบเพื่อนกันไม่รู้ละชุบก่อน ทะลุเนี่ยไม่ทะลุเหรอ ตีโหลดกล้องก่อน มันวิ่งบล็อกมาเมื่อกี้นี้ โอ้โห กวนโอ้ยจริงเว้ย อะ มันกลางโล่อะ กลางโล่จะสวด จะดึงเพื่อนได้มันเอาไปชุบละ จะไม่ไหว ไปดึงเพื่อนยัง ทิ้งวิญญาณพี่เพื่อน ออกหนึ่งก่อนก็ได้อะ ออกเลยก็ได้มันแย่ไง ปั๊มก่อน ไม่ได้แล้วบ้างอะ น่าจะลำบาก โอเคโอเคโอเค ออก วู้ หนีนะฮะนี่ทีเป็นงานนะฮะ คือเราพยายามซับเพื่อน 2-3 รอบละคือ เพื่อนวิ่งมาเราแฟดให้เพื่อนอะเนี่ยมันเป็นข้อดีของยูริครับต่อให้ไม่ฆ่าผีนะแต่มันปั่นผีได้อะ สำหรับผมว่าถือว่าสำเร็จแล้วนะ ถือว่าสำเร็จอะครับ หนีได้ด้วย แต้มก็ ไม่ง่อยนะ ก็ถือว่าง่อยนะ ถือว่าดีอะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับตัวละครยูริ <laughs> ทุกคนคงเห็นใช่ไหมครับว่า ตัวละครยูริมีประโยชน์ยังไงนะครับต่อให้ไม่ชนะผมก็ไม่ถือว่าไม่เป็นไรครับแค่เราดูการ support ของทีมนะคือตัวละครยูริแทบไม่ต้องถือของเลยนะครับเพราะตัวของเขาเนี่ย ในกล้องถ่ายรูปเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะสำหรับผมมันดีกว่ายัน มันดีกว่ายันมันดีกว่าพวกดาบพวกอะไรเนี่ยดีมากเลยครับ กดปุ๊บติดปั๊บโอ้โหผมนี่แบบ โอ้ support ทีมที่แท้ true นะคนนี้สายปั่นจริงๆอ่ะ นะครับนะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็สามารถซื้อได้นะครับตัวละครยูรินะครับที่ร้านค้านะครับ ร้านค้าเลยนี่ครับตัวละครยูรินะครับ530หนุมานนะครับหรือก็คือตกประมาณเท่าไหร่นะ คือแล้วถ้าเราเติม101อ่ะประมาณตัวละครตัวประมาณ101นะฮะ ใช่ป่าวะ ใช่ครับตัวละครประมาณ100เดียว101เนี่ยถ้าเติมไปเนี่ย100 บาทนะครับจะเติมได้600เขี้ยวนะครับประมาณนี้เนาะก็จะได้ตัวละครนะครับมาตัวหนึ่งนะ โอเคตามนี้ครับนะสำหรับใครที่ชื่นชอบสไตล์การทำคลิปของผมนะครับนะก็ กดไลค์ผมหน่อยนะครับกด Subscribe กดถูกใจหรือกดกระดิ่งให้ผมหน่อยนะครับหรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับผมจะลงมาตอบผมจะได้มีกำลังใจฮึกเหิมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับข้อมูลก็ให้ไปหมดแล้วนะครับวิธีการเล่นนะแนวการเล่นนะไปประมาณนี้ตอนนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ